สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 286 แล้วนะคะ วันนี้ทางช่องจัดโปรซ้ำให้กับทุกๆท่านอีกครั้งนะคะ เพราะว่าบางท่านบอกว่ายังไม่ได้ยังไม่ทัน ทางช่องก็เลยจัดซ้ำให้อีกรอบนะคะ โปรในวันนี้ก็คือ 150 ทุกองค์ทั้งคลิปพร้อมส่งฟรีทั่วไทยนะคะ จัดกันมาแบบแน่นๆจุกๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ ช้าหมดอดนะคะ วันนี้ก็มีพระมากมายเลยนะคะ มาฝากกับทุกๆท่าน แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพปลปี 2530 เนื้อทองเหลืองเหรียญละ 150 ค่ะ หลังพปลนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เหรียญละ 150 นะคะ จะรับ 2 เหรียญก็อยู่ที่ 300 นะคะ เลือกได้นะคะ จะรับ 1 รับ 2 ได้หมดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระประจำวันจันทร์หลังยัน 25 ศตวรรษ ปี 2500 เนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวยสภาพสวยนะคะ สวยมากนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ สำหรับเหรียญพระประจำวันนะคะ ปี 2525 ศตวรรษนะคะ สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 150 ค่ะ ราคาเบาๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินบางคานออกวัดท่าโพเหนือ จังหวัดพิจิตรปี 2546 เนื้อทองแดงผิวไฟสวยมากนะเก็บหน้าบูชาค่ะ สวยจริงนะคะสำหรับเหรียญนี้ นะเก็บหน้าสะสมนะคะกับราคาเบาๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเงินบางคานออกวัดท่าโพเหนือนะคะ สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 150 ค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จกาญจนาภิเษกฝังพลอยแดง วัดบวรนิเวศ กรุงเทพ ปี 2539 สภาพสวยมาก สวยมากเลยนะคะถึงจะเป็นเนื้อผงแต่พระสวยพระเดิมค่ะ ด้านหลังนะคะสวยค่ะ สำหรับพระสมเด็จนะคะฝังพลอยสวยๆเดิมๆหลังกาญจนาภิเษกนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ปี 2544 ที่ระลึกอัญเชิญประทับ เรือจำลองจากกีนฤเบศจังหวัดชุมพรเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อเนื้อเงินขนาดเล็กหลวงปู่บุตรดาถาวโรวัดกลางชูศรีเจริญสุขจังหวัดสิงห์บุรีอายุ100 ปีปี 2554 กล่องเดิม เป็นเนื้อเงินนะคะขนาดเล็กเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะเป็นเนื้อเงินแท้นะคะแต่เป็นขนาดเล็กนะคะ เห็นไหมคะพระสวยพระเดิมนะคะเดิมๆนะคะสำหรับรูปหล่อเนื้อเงินขนาดเล็กนะคะหลวงปู่บุตรดาถาวโรนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นนางกวักเงินกวักทองมหาเมตตาวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกครบชุดกล่องเดิม2องค์ ครบชุดเลยนะคะมีทั้งหมดด้วยกัน2องค์นะคะกวักเงินกวักทองนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสภาพสวยเดิมนะคะกวักเงินกวักทองค่ะ ค่ะสำหรับนางกวักเงินกวักทองนะคะสวยๆเดิมๆคู่นี้พร้อมกล่องเดิมก็จะอยู่ที่150ค่ะราคาเบามากเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพญาครุฑมหาอำนาจมหาบารมีหลวงพ่อสนุนวัดสัทธาภิรมย์จังหวัดสิงห์บุรีปี 2563 เนื้อทองเหลืองตอกโค้ดกล่องเดิมสภาพสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับพญาครุฑมหาอำนาจนะคะมหาบารมีหลวงพ่อสนุนนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นต่อเงินต่อทองหลวงปู่คุ้ยวัดซับตะเคียนจังหวัดเพชรบูรณ์กล่องเดิมครบชุด2ตัวสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านในชัดๆกันค่ะ ก็จะเป็นต่อเงินต่อทองนะคะสวยเดิมนะคะทั้งคู่ค่ะเห็นไหมคะ1ชุดก็มีด้วยกัน2ตัวนะคะสภาพสวยเดิมทั้งคู่นะคะค่ะสำหรับต่อเงินต่อทองนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมหลวงปู่คุ้ยชุดนี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะราคาเบามากเลยนะคะนะเก็บหน้าบูชาเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นมหาสาริกามหาระรวยหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี 2558 เนื้อทองเหลืองต่อโค้ดหมายเลข 14445 กล่องเดิมหน้าเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะสำหรับสาริกานะคะ นะเก็บหน้าบูชานะคะสำหรับสาลิกามหาละรวยนะคะค่ะสำหรับสาลิกามหาละรวยหลวงพ่อรวยนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะนะเก็บหน้าบูชาหน้าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสิงห์มหาลาภวัดสิงห์สุทธาวาสจังหวัดสิงห์บุรีปี 2543 เนื้อโลหะรมดำกล่องเดิมสวยมากน่าเก็บน่าบูชานะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะผิวเดิมๆเลยค่ะผิวเต็มไม่เปิดเลยนะคะรมดำเต็มค่ะน่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะพระสวยสมบูรณ์ค่ะ ค่ะสำหรับสิงห์มหาลาภวัดสิงห์สุทธาวาสนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมตัวนี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงเสมารุ่นเสือคาบดาบหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ปี 2563 เนื้อผงลายหน้ากากกระไหลทองนะเก็บหน้าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เป็นเนื้อผงนะคะเป็นเนื้อผงลายหน้ากากทองนะคะพระสวยพระเดิมเลยนะคะถึงจะเป็นเนื้อผงแต่พระสวยพระเดิมค่ะนะเก็บหน้าบูชาหน้าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับพระผงนะคะหลวงพ่อพัดหน้ากากทองสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเบญจภาคีรุ่นแรกพิมพ์นางพญาเนื้อผงหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ปี 2564 ศาลา100 ปีกล่องเดิมสภาพสวยมากสวยมากนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะอยู่ในกล่องเดิมๆเลยค่ะ น่าใช้น่าเก็บน่าสะสมนะคะกับพระสวยๆเดิมๆแบบนี้ สำหรับพระเบญจภาคีรุ่นแรกพิมพ์นางพญาเนื้อผงหลวงพ่อพัดนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะนะเก็บหน้าบูชาหน้าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี 2562 รุ่นมหาลาภ 98 เนื้อกระไหลทองกล่องเดิมพระสวยมากนะคะน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะกระไหลทองเต็มค่ะ พระไม่ได้ใช้เลยนะคะ น่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะสำหรับเหรียญขวัญถุงนะคะหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะน่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงเจริญพรหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ปี 2563 กล่องเดิมสวยมากน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อผงนะคะ แต่พระสวยเดิมนะคะที่สำคัญราคาไม่แรงนะคะเก็บได้ไม่หนักเลยค่ะ นะเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะกับพระสวยๆเดิมๆค่ะสำหรับพระผงเจริญพรหลวงพ่อพัดนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะนะเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญวัดจัดสร้างรุ่นรวยรวยเฮงเฮงหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปี 2563 เนื้อทองแดงกระไหลนาค สภาพสวยกล่องเดิมนะเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะแต่เหรียญสวย 100% นะคะสวยเดิมค่ะนะเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะ สวยมากค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อพัดวัดจัดสร้างนะคะรุ่นรวยรวยเฮงเฮงนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะนะเก็บหน้าบูชาหน้าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงหน้าใหญ่พญาไก่พันล้านหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปี 2564 กล่องเดิมสภาพสวย สภาพสวยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสภาพสวยจริงนะคะถึงจะเป็นเนื้อผงแต่พระสวยพระเดิมเลยนะคะ เห็นไหมคะสีสวยนะคะลงยาสีก็สวยนะคะ พระสมบูรณ์มากค่ะ สำหรับพระผงหน้าใหญ่พญาไก่พันล้านหลวงพ่อพัดนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นลูกอมพระปิดตาเจ้าคุณพัดเนื้อผงลายหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปี 2564 ต่อโค้ดหมายเลข626กล่องเดิมสภาพสวยสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เป็นพระปิดตาลูกอมนะคะสวยแปลกนะคะ นะเก็บนะสะสมนะคะ ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอนะคะสำหรับลูกอมหลวงพ่อพัดนะคะ ค่ะสำหรับ ลูกอมพระปิดตาเจ้าคุณพัดนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงรุ่นรวยมั่งมีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปี 2565 โรยผงตะไบทองกล่องเดิมนะเก็บหน้าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสวยเดิมสวยมากเลยนะคะ สภาพสมบูรณ์สวยเดิมค่ะน่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะพระสวยพระเดิมนะคะค่ะสำหรับพระปิดตาเนื้อผงรุ่นรวยมั่งมีหลวงพ่อพัดนะคะพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะนะเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เตารีดหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปี 2565 เนื้อผงฝังตะกรุดโรยผงตะไบทองกล่องเดิมน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยมากเลยนะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เตารีดนะคะ ฝังตะกรุดโรยผงตะไบทองนะคะน่าเก็บน่าสะสมน่าบูชานะคะ ค่ะสำหรับ พระสมเด็จพิมพ์เตารีดนะคะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปี 2564 เนื้อกระไหลทองลงยาต่อโค้ดหมายเลข 13 กล่องเดิมน่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเหรียญสวยมากเลยนะคะเหรียญลงยาสวยนะคะเหรียญเดิมก็สวยอยู่แล้วลงยายิ่งสวยใหญ่เลยค่ะเห็นไหมคะสภาพสวย 100% เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญอายุยืนหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเนื้อทองแดงลงยาสีธงชาติกล่องเดิมสวยมากน่าเก็บน่าบูชานะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะ ลงยาสวยมากเลยนะคะลงยาสีธงชาตินะคะสวยมากค่ะ น่าเก็บน่าบูชานะคะค่ะสำหรับเหรียญอายุยืนหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปี 2564 รุ่นเสือสามพยัคฆ์บูชาครูเนื้อโลหะลงยาต่อโค้ดหมายเลข 255 กล่องเดิมน่าเก็บน่าบูชานะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเป็นเหรียญลงยาสวยมากเลยนะคะ น่าเก็บน่าบูชามากค่ะสวยเดิมนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะวัดห้วยด้วนปี 2564 รุ่นเสือสามพยัคฆ์บูชาครูนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญชนะจน100ปีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปี 2564 เนื้อโลหะลงยาต่อโค้ดหมายเลข54กล่องเดิม สวยเดิมนะคะนะเก็บหน้าบูชาเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเหรียญสวยมากเลยนะคะนะเก็บหน้าสะสมนะคะเหรียญสวยลงยาก็สวยค่ะเห็นไหมคะสวยเดิมนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะเหรียญชนะจนเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 150ค่ะสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นมหาพุทธคุณ101ปีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปี 2565 เนื้อโลหะกระไหลเงินต่อโค้ดหมายเลข800กล่องเดิมน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเหรียญสวยมากเลยนะคะ สภาพ 100% เลยนะคะสำหรับความสวยนะคะเหรียญเดิมๆค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะค่ะสำหรับเหรียญรุ่นมหาพุทธคุณ101ปีนะคะหลวงพ่อพัดสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะราคาเบามากเลยนะคะน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นมีดหมอเปิดโลกหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปี 2563 เนื้อโลหะสีลุ้งต่อโค้ดกล่องเดิมนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะสวยมากนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ ผิวสวยผิวเดิมนะคะ 100% เลยนะคะสำหรับความสวยนะคะน่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะ เห็นไหมคะอยู่ในถุงซีลเดิมๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญรุ่นมีดหมอเปิดโลกหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ โลหะสีลุ้งนะคะสำหรับเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่150พร้อมกล่องเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกลุ่มพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ